โยโย่สวัสดีครับทุกท่าน โย่
นั่นแหละ
Hi from Thai Hi บ้าสวัสดีครับผมใส่หูฟังไปได้ปะ
เสียบไงอะ
ไม่รู้แป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงสวัสดีด้วยสวัสดีครับผมสวัสดีครับได้ยินกันปะ ได้ยินกดหนึ่งหน่อยได้ยินกดหนึ่งหน่อย ได้ยินกดหนึ่งหน่อยครับ ซาวไว้แป๊บนึงเฮีย music volume เนี่ยเอาไปเก็บกัน
ก็สองละเจ็ดแล้วมา
ได้ยินกดหนึ่งนะใครกดสองโดนกูแน่ ใครกดสองโดนกูแน่มาให้เดี๋ยวมาดูแข่งกันที่งานก่อนเว้ย เสียงโคตรจวดเสียงโคตรจวดเลยเอ้าคุณสำหรับ subscribe ครับคิงพีนสวัสดีครับผมสวัสดีครับเฮ้ยมาไอ้มาร์คเมาส์หายไปไหนนะน้อง
อยู่นี่ไงพี่
แป๊บนึง stat ไม่ใช่ แป๊บนึงนะคิดถึงจ้าคิดถึงเหมือนกันเว้ย ไอ้เหี้ย คิดถึงเหมือนกันคิดถึงเหมือนกันคิดถึงพวกมึงทุกคนเลย ไอ้เหี้ย คิดถึงพวกมันพวกมึงทุกคนคิดถึงพวกมึงทุกคน ไอ้เหี้ย
สีแดงก็แข่งเสลอแพ้กากสัตว์
ไม่ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ไอ้นี่หน้าไม้ตัวนี้หน้าไม้ มาเช็ดมาเรามาดูแข่งกันก่อนดีกว่าไอ้เหี้ย ได้ยินเสียงแข่งกันบ้างได้ยินเสียงแข่งกันบ้างสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับและจีนที่ตบกูไปจะชนะเกาหลีเฮ้ยไหนบอกเกาหลีไหนบอกจีนจะตบเกาหลีไอ้มาร์ค เต็มจอหน่อยมาร์คเต็มจอหน่อยเนี่ยเต็มจออยู่เพื่อน ไอ้เหี้ยไปมานิดนึงสวัสดีครับพี่แพร เฮียสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านด้วยครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ เชื่อแล้วกูมาดูแข่งที่เมกาเลยไง ไอ้สัตว์ กูมาดูแข่งที่เมกา กล้องบังไม่เป็นไรหรอก เฮ้ยขอบคุณครับบ็อกซิ่งสำหรับ subscribe ครับ13 เดือนแล้วคุณบ้าครับผมยินดีต้อนรับสู่คุกครับอยู่กันมานานเชียร์และจีนพี่จีนคอมดูมเฟเลตโอ้คอมลิงมันชนะคอมดูมมาดิ แต่คุยเซอร์เอาชัยโยไปละ ไอ้เหี้ยกูเชื่อชัยโยไปแล้วว่าแชทคิดถึงจัดคิดถึงพวกมึงเหมือนกันเว้ย เชี่ย
เล่นของอะไรวะ
แม่งเล่นคอมลิงโกะมันเอามาแก้ดูมไอ้เหี้ยดูมแม่งต่อยไม่ได้เลยเว้ย
ต่อย
นี่รอบจริงหรือเปล่ายังครับน้องยังไม่รอบจริงครับ นี่ยังไม่รอบชิงว่ะแชท เหี้ยเสียงเหมือนเด็กร้านเกมมันคือเด็กร้านเกมมาแหละไปถึงอเมริกาทำไมไปดูที่หน้า stage มาก็มันดูกับพวกมึงนี่ไง ไอ้เหี้ย เอวีเขาโหดมากครับเอวีเขาโหดมากไอ้มามึงพูดในนี้ได้ยินปะ
ไม่เสียบเลย
ไหนมึงลองพูดดิ ไม่ได้ยินเหรอ
ไม่เสียบเลย
ไอ้เหี้ย กูว่าซาอูแชมป์โลกมึงฟังคำกูไว้แชท เหี้ยแล้วสปาร์เคิลมาครับเฮ้ยไปมาจี78แล้วสปาร์เคิลหูเลยเหลือ7กับตายนะมึงละรีบเก็บชายไปก่อนนี่ไงแล้วโดนนะโดนอย่างนี้โดนฟิลเดอร์เปิดตีมาแล้วชิโยไป2โอ้ เชี่ยมันตึงเกินไอ้เกาหลีอ่ะเนี่ยคู่ชิงเว้ยแชท อันนี้คู่ชิงมึงเข้าใจปะ ไอ้เหี้ยพี่บาดูของผมพี่บาดูผมลงนะครับอยากได้ตังค์ไหมอยากได้ตังค์น้อง กูว่าซาอุเจอเกาหลีว่ะแชทพวกมึงเชื่อกูปะ เสียงเกมไม่มาไม่ใช่รอบชิงเสียงเกมไม่มาหรอไม่ได้ยินเสียงอันนี้ก็หรอ ได้ยินกันปะ ได้ยินไหม ได้ยินเสียงเกมปะ ฮะไม่ได้ยินเสียงเกมหรอใน YouTube อะ ไม่ได้ยินหรอ ใช่หรอไม่ได้ยินหรอ ชิบหายแล้วทำไมไม่ได้ยินวะได้ยินแต่เสียงบาสโอ้แป๊บนึงได้ยินแต่เสียงบาสแป๊บนึงเดี๋ยวบาสแก้ก่อน
มันต้องเพิ่มนะปะ Google
เดี๋ยวบาสแก้แป๊บนึง
อันนี้เหมือนมัน capture แบบ
เว็บแคม
เกมอย่างเดียวปะ
กูว่าอาจจะต้องเอาไปที่สกรีนว่ะ แล้วก็
เบราว์เซอร์
เบราว์เซอร์ ไม่ใช่ไอ้มาร์คไม่ใช่ไอ้มาร์คไม่ใช่ไอ้เหี้ยไอ้ setting ยังไงอะ ไอ้เหี้ย setting ยังไงเนี่ยแย่แล้ว มันต้องเป็น video capture เว้ยมันต้องเป็น video capture แล้วก็
กดไม่ได้วะ
ทำไมมันไม่ได้ยินเสียงวะ ไอ้เหี้ยมันต้องได้ยินเสียงดิ
กดเลือกไม่ได้
ไอ้เหี้ยแย่ละมันไม่ได้ยินเสียงหรอวะ
อันนี้เรา
เบาหน่อยมาคนจะนอน พี่เทคทำไงให้มันได้ยินเสียง YouTube อ่ะ ทำไงให้มันได้ยินเสียง YouTube อ่ะ มันไม่ได้ยินเสียง YouTube อ่ะ ฮะ
ไม่ได้เสียบ
ไม่ใช่หมายถึงใน stream อ่ะ แป๊บนึง
Display ป่ะ
Display Capture หรอ
ไม่กดทุกอันนะ
กดทุกอันนะเอาเดี๋ยว เอา Display Capture ได้ยินยังวะแชท เฮ้ยมันเป็นอันนู้นไอ้มาร์ค
อะไร
ไอ้มาร์คมันเป็นอันนู้นน้อง
อันนี้
อ้าวแย่แล้ว ไอ้เหี้ยตรง Audio Mixer ตรงไหนอะ
นี่เออเซอร์อ่ะ
Audio Mixer แล้วไงต่อพี่แพร เชียร์บัตรดอกกูตื่นแล้วเละเละ เละวุ่นวาย วุ่นวายเลยไหนอะพี่แพร Audio Mixer แล้วมันมีหูฟังยังมีแล้วพี่ มันมี Audio Mixer แล้วเนี่ย แบบพวก Desktop Sound อะไรเงี้ยแบบพวก Desktop Sound อะไรเงี้ย พวก Desktop Sound พวก Desktop Sound คืออันไหนวะพี่ กด property ว่ามันเลือกหูฟังให้ถูกไหม กด property ว่ามันเลือกหูฟังให้ถูกไหม
ซิ่งป่ะพี่
ฮะ ตรงไหนวะ
อันนี้มันไมค์พี่
อันนั้นไมค์
อันนี้ไมค์
แล้วมันมีแต่ไมค์อะ
เนี่ย capture card อ่ะ capture card คืออะไร
Capture Card คืออะไรวะ
อ่ะดูในนั่นเนี่ย
บางที default มันชอบติดค่อยแก้
อันนี้ต้องเปลี่ยนเป็นนั่นไหม เอ้ยไม่ใช่นี่คือที่อะไรอ่ะ
ไม่นี่เกม capture น้อง
โอเค capture card
ชิบหายละกูดีการไปก่อนโอ๊ย
ผัก
โอ๊ยพังมะเนี่ย
เดินลงเดินลงพี่เดินลง
พังมะเนี่ยไอ้เหี้ย พังมะเนี่ยเอ้ยทำไมมันไม่ได้ยินวะทำไมมันมีแต่ไมค์วะ
มันต้องเพิ่มเปล่า
ไอ้เหี้ยชิบหายแล้ววะ ชิบหายละ ชิบหายแล้วว่ะแชท โค้ดก่อนโค้ดก่อนโค้ดก่อน
ตึงๆปะ
ไม่ไอเฮียเป็นทีวีเวอร์ไม่ได้เฮีย เอาเป็นทีวีเวอร์ไม่ได้ มาคิดถึงกูไหมเพื่อนคิดถึงดิ แป๊บนึงกูบอกทีมงานเลย ไอ้เหี้ยได้ยินแล้วแต่เบามากฮะได้ยินแล้วเหรอ
ได้ยินเข้าไมค์มาดิ
ฮะ มึงได้ยินข้างนอกหรือเปล่า ฮัลโหลพี่บาสขอบคุณครับคุณกินขอบคุณสำหรับ subscribe ครับ มึงได้ยินจากข้างนอกหรือเปล่ากูได้ยินไม่ชัด แต่ไม่ได้ยินมึงได้ยินอะไรวะเข้าไมค์บาสหรือเปล่าใช่มันเข้าไมค์หรือเปล่า ไอ้เหี้ยวีทีมงานเลยบาส ไอ้เหี้ยมันต้อง set up กันเป็นดิวะ พี่พุทธไปไหนล่ะครับไม่รู้กูจะรู้ไอ้พุทธไหมล่ะ ขอบคุณพี่เจสำหรับ subscribe นะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
I signed. I need to. Can I see that?
ยับ
Can you pull it out? Sorry.
แป๊บนึงเขามาตรวจงานแป๊บนึง ไอ้เหี้ยจะโดนจับแล้วแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บ นึง
This says that you're allowed to stream up here. There you are.
โอเค
Thank you, thank you, thank you. Excuse me, excuse me, excuse me. So sorry, so sorry.
มาครับตม
แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึง
There you are, there you are. Thank you, thank you.
เฮ้ยแล้วมันเสียบเข้าไปยังไงอ่ะ
ก็ใส่เข้าไปเลย ก็มาแบบว่า จะไม่มีรอบสองแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ที่ใส่ไงวะ
ไอ้เหี้ย map แรกจะจบแล้วไอ้สัตว์ map แรกจบไปแล้วกูยังแก้ไม่เสร็จเลย
มันไม่มีอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันไม่มีอ่ะมันมีแต่ไมค์อ่ะทำไมมันไม่มีเสียงวะ
ถามเขาไหม
ฮะพี่เด็กทำไมมันไม่มีเสียงตรงเนี้ย
ต้องรอคนมา set up อ่ะประเด็น ใครแก้
ไอ้เหี้ยกูจะเรียกพนักงานก่อนแป๊บนึงแชทพวกมึงอยู่นี่ก่อนแป๊บนึงพวกมึงรอกูแป๊บนึงเคลียร์ไปโอ้ แป๊บนึงพวกมึงรอกูแป๊บ ไอ้เหี้ยแล้วคนไหนคือพนักงานวะ
คนเซตอยู่นู่น
บิดไม่ได้บิดพวกมึงรอนี่แหละกูไม่ได้บิดแป๊บนึงเดี๋ยวกูเอาเสียงคืนมาให้